ตอนที่แล้ว เอ้ย ขอโทษนะ ไม่ ฉันจะไม่ยอม เออ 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 เอออ่า ฮะ ก็เลยคือว่าเอ๊ะ เอ้ย อะไรวะนั่นอะ เฮ้ย ไอ้ตาอยู่เดี๋ยวนี้ หยุดนะ ไอ้ตา หยุดได้แล้ว ไอ้โฟมมันจะตาย เฮ้ย ฮะ อะไรนะ อ้าว ได้ นายอยากตายคนหนึ่งใช่ไหม ไม่ แต่กูบอกให้มึงหยุด เข้าใจ บ้านเราไม่เหลืออะไรแล้วนะโว้ย ไม่แคร์ I don't care this me don't care don't care หยุดนะไอ้ตาเย้อโอ้ยน้อง ว้าว ไป อย่าเลยอย่า โอ้ย หยุดนะไม่ลงไปที่ต้น อ้าวเฮ้ย ไม่ยอมหนี ไอ้โฟม เป็นไงมั่งอะ โฟม สวัสดีครับฟูดค่ะ เออ โอ้ย โอ้ย ย่าโอ้ย โอ้ย ออกไป โอ้ย หยุดนะ หยุดนี่มานี่ โอ้ ปุ้มโอ้ เอ้ยโอ๊บ ไม่นะไอ้โฟมหยุด เอออืม อืม เออ นี่แน่นี่แน่ เออ หยุดมาเน่โอ้ ว้าวบินไปไหนวะเนี่ย แล้วไปไหน ไปไหนไม่รู้ ไม่รู้คือ ได้เวลา อันติในน้ำอย่าบอกนะว่าปุ้มเหรอ อะไรวะเนี่ย โต ว้าว เออ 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 เกือบตายแล้ว อะไรวะนั่นน่ะ ฉันขอลุกขึ้นมาก่อน เออ อะไรวะน่ะ เอ้ย ลืมไปอยู่ในน้ำไม่ได้นี่หว่า อ้าว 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 กลับร่างเดิมเลย อะไรวะเนี่ย โอเค แห้งเลย เฮ้ย เบื่อ แอะ เบื่อ อ้าว อ้า อ้า มันตายว่ะ โอ้ย โง่ เดี๋ยว อะไรเนี่ย อ้า โอ้ อะไรวะเนี่ย เออ เบื่อ บูม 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 เออ พลัง พลัง ฟื้นขึ้นมาได้ แต่พลังหมด เออ เออ เบื่อ เอา สรุป ตายหมดเลย เอา เอา อ้าว อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้ ไม่นะ อ้าว ตายหมดเลย เอาเป็นว่าไม่เห็นภาพพวกนี้แล้วกันนะครับ ติดตาม EP ต่อไปนะครับ อย่าเห็นภาพพวกนี้เลย บ๊ายบาย เนาะ